เป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกอาของเธอกดขี่ทางเพศและบังคับให้แต่งงานกับลูกชายของเธอที่อ่อนแอมาตั้งแต่กำเนิดและถ้าไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษในปี หนึ่งแปดหกศูนย์ ณ บ้านเก่าๆหลังหนึ่งซึ่งคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เธอชื่อมาดามรากวินเธอมีลูกชายที่ชื่อว่าคาเมลเธอได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กโดยปราศจากพ่อคาเมลเป็นเด็กชายที่อ่อนแอมาตั้งแต่กำเนิดและเขาจะต้องถูกป้อนยาในทุกๆวันในขณะที่เขาเริ่มไอออกมา และวันนี้ก็มีชายคนหนึ่งเขาเป็นพี่ชายของมาดามได้พาเด็กสาวที่ชื่อว่าเทเลสแม่ของเธอนั้นตายไปแล้วซึ่งเธอเป็นลูกนอกสมรสและพี่ชายของมาดามก็ได้นำเทเลสมาฝากให้กับน้องสาวของเขาเพื่อขอให้มาดามได้เลี้ยงดูเธอต่อเพราะเขาจำเป็นต้องไปทำงานที่ห่างไกลและไม่มีเวลาที่จะดูแลเธอ เทเลสถูกมาดามสอนสั่งและคอยดุด่าว่าอยู่ตลอดเพราะเธอมีสถานะเป็นแค่ลูกเลี้ยงซึ่งมาดามเธอจะให้ความรักกับลูกชายของเธอมากกว่า ในทุกๆวันเทเลสเธอจะเหม่อลอยอยู่ที่ริมหน้าต่างและเฝ้ารอคอยพ่อบุญธรรมให้กลับมารับเธอเพราะเธอนั้นเริ่มเบื่อหน่ายที่จะต้องมาคอยดูแลและคอยป้อนยาแก้ไอให้กับคาเมลในทุกๆครั้งที่เขาไอออกมาในยามค่ำคืนซึ่งเธอติดอยู่กับชีวิตที่วนเวียนแบบนี้อยู่ตลอดแต่ที่เธอต้องทำเพราะเธอนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกและไม่มีที่จะไป เวลาได้ล่วงเลยมาหลายปีจนในวันหนึ่งเมื่อเธอเริ่มโตเป็นสาวและมีอายุครบสิบหกปีเทเลสเธอก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลคาเมลเหมือนเดิม แต่ในเช้าวันนี้เทเลสเธอได้ออกมาเดินเล่นที่สวนหลังบ้านและเธอก็ได้เห็นชายคนหนึ่งกำลังตัดหญ้าอยู่เธอแอบในพุ่มหญ้าและมองชายคนนี้จนเธอนั้นมีอาการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเพราะมันทำให้เธอเกิดอารมณ์อยากรู้อยากลองในเรื่องทางเพศขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว จากนั้นเทเลสเธอก็กลับเข้ามาที่บ้านและได้เจอกับคาเมลที่โผล่มาจ้าเอ๋เธอเทเลสเธอบอกให้คาเมลลองจูบเธอได้ไหมคาเมลก็งงกับสิ่งที่เธอพูดแต่ก็ลองจูบเธอดูแต่เธอกลับพูดว่ามันไม่ใช่แบบนี้ซะหน่อยซึ่งคาเมลก็งงๆกับเธอจากนั้นมาดามก็ออกมาจากในบ้านและบอกกับเธอว่ามีจดหมายของพ่อบุญธรรมส่งมาให้เธอเทเลสเธอก็ดีใจและคิดว่าพ่อบุญธรรมกำลังจะกลับมารับเธอแล้วแต่ที่ไหนได้ในจดหมายได้เขียนว่าตัวเขานั้นจะไม่กลับมารับเธออีกและขอให้มาดามดูแลเธอต่อไปตราบนานแสนนานซึ่งเทเลสก็ทำได้เพียงแค่เศร้าใจเมื่อเธอเห็นจดหมายฉบับนี้ หลายวันผ่านไปคาเมลเขาได้รับข่าวดีเลยรีบมาบอกเทเลสว่าตัวเขานั้นจะได้ไปทำงานที่ในเมืองเพราะมีเพื่อนของแม่ได้ชวนให้เขาไปทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศทั้งสามคนดีใจและได้มานั่งปรึกษากัน มาดามเธอบอกว่านี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะเธอก็อยากจะมีร้านชำเป็นของตัวเองเมื่อตัวคาเมลนั้นเขาสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวซึ่งเทเลสเธอก็ดีใจเช่นเดียวกันเพราะอย่างน้อยเมื่อคาเมลไปอยู่ที่อื่นเธอก็ไม่ต้องมาดูแลเขาอีก แต่ที่ไหนได้มาดามเธอกลับบังคับให้เธอแต่งงานกับคาเมลเพราะมาดามไม่ไว้ใจใครและอยากให้เทเลสได้คอยดูแลลูกชายของเธออยู่ตลอดเวลา พอเทเลสได้ฟังดังนั้นเธอก็เสียใจและรู้สึกผิดหวังมากๆเพราะเธอไม่อยากจะเป็นภรรยาของคาเมลแต่มาดามเธอพูดว่าเธอเป็นเพียงแค่ลูกนอกสมรสเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกเทเลสจึงไม่สามารถแย้งอะไรมาดามได้ก็เลยต้องยอมรับกับสิ่งที่มาดามเธอตัดสินใจให้กับชีวิตของเธอในวันนั้นเลย หลังจากการแต่งงานพวกเขาทั้งสามคนก็ได้เดินทางเข้ามาในเมือง เทเลสเธอตื่นเต้นมากๆ เพราะในเมืองแตกต่างจากที่ที่เธอเคยอยู่ มันอาจจะดูวุ่นวาย แต่ที่แห่งนี้มันทำให้เธอรู้สึกแปลกตาและแปลกประหลาดใจเป็นอย่างมาก พวกเขาทั้งสามคนลงมาจากรถม้า และได้นำข้าวของไปเก็บไว้ยังที่พัก คาเมลและแม่ของเขารู้สึกดีใจสุดๆ ที่ได้ย้ายมาอยู่ที่ใหม่ แต่ในส่วนของเทเลส เธอกลับนั่งลงและมองไปที่หน้าต่าง ซึ่งเธอกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องราวที่เธอนั้นยังต้องจมปักกับอนาคตที่ไม่มีอะไรแน่นอน คาเมลได้เข้ามาทำงานในออฟฟิศเหมือนที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้ มันทำให้เขาต้องเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ต้องสู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว ตกดึกคาเมลก็ได้กลับมาจากที่ทำงาน เทเลสเธอได้ถามกับเขาว่าทำงานเป็นวันแรกเป็นอย่างไรบ้าง เหนื่อยไหม มีความสุขหรือเปล่า คาเมลก็บอกกับเธอ ก็ต้องเหนื่อยสิ คนทำงานนะ และเขาก็ขอตัวเข้านอนเลย ซึ่งเทเลสเธอก็อยากจะมีอะไรกับคาเมลสักครั้ง แต่คาเมลไม่ได้สนใจที่เธอพูด และเขาก็หลับไปเลย วันต่อมาคาเมลเขาก็ไปทำงานที่ออฟฟิศเหมือนเดิม ซึ่งในวันนี้มาดามได้มาเล่นโดมิโนและรอคาเมลอยู่ที่ชั้นบนของบ้าน ฉากนี้ทำให้เรารู้ว่าคนในอังกฤษนิยมเล่นโดมิโนมาตั้งแต่หลายยุคหลายสมัยแล้ว และมาดามเธอก็เหมือนจะเปิดบ่อนเล็กๆที่ชั้นบนของบ้านด้วย โดยที่ชั้นล่างก็เป็นร้านขายของชำแบบที่เธอต้องการ สักพักคาเมลก็กลับมาที่บ้าน แต่วันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียว เขาพาเพื่อนสนิทของเขากลับมาที่บ้านด้วย เพื่อนสนิทของเขามีชื่อว่าลอเรนซ์มาดามรู้สึกถูกชะตาลอเรนซ์มากๆ จึงชวนเขาไปเล่นโดมิโนที่ชั้นบน ซึ่งเทเลสเมื่อเธอได้เห็นหน้าลอเรนซ์เธอก็รู้สึกแปลกๆ และทำตัวไม่ถูกในขณะที่เธอได้มองตาของเขาเช่นเดียวกัน การละเล่นโดมิโนได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง เทเลสเธอมีหน้าที่แค่คอยรับใช้คนในบ้าน เพราะไม่ว่ามาดามจะสั่งให้เธอไปทำอะไร เทเลสเธอก็ต้องไปทำตามมาดามสั่งทุกอย่าง ซึ่งสถานะของเธอเปรียบเสมือนเป็นเพียงแค่ทาสรับใช้ในบ้านหลังนี้เท่านั้น และในขณะที่ทุกๆคนกำลังเล่นโดมิโนกันอยู่ เทเลสเธอก็เหล่มองลอเรนซ์อยู่ตลอดเวลา จนลอเรนซ์มองมาที่เธอ เธอจึงทำอะไรไม่ถูกเลยรีบหลบสายตาของลอเรนซ์ในทันที วันต่อมาลอเรนซ์เขาก็ได้เข้ามาหาคาเมลอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้เขาขอวาดรูปให้กับคาเมล จึงทำให้เรารู้ว่าลอเรนซ์เขาชอบวาดรูปในยามที่เขามีเวลาว่างๆด้วย ในส่วนของเทเลส เธอก็ยังเหม่อมองลอเรนซ์และหลงใหลในคำพูดของเขาอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน วันต่อมาภาพของคาเมลก็ถูกวาดจนเสร็จ มาดามเธอถูกใจภาพวาดของคาเมลมากๆ จึงได้ชื่นชมลอเรนซ์และขอบคุณเขา ลอเรนซ์เขาก็ดีใจและพูดขอบคุณ จากนั้นคาเมลและมาดามก็ลงไปข้างล่าง แล้วปล่อยให้เทเลสกับลอเรนซ์อยู่ด้วยกันสองต่อสอง เทเลสเธอมองมาที่ภาพ และได้แซวเขาว่าคุณวาดภาพไม่เป็นใช่ไหม พอลอเรนซ์ได้ฟังดังนั้นก็เลยบอกให้เธอปลดกระดุมออก เพราะเขาจะวาดทุกส่วนของเธอให้ดู เทเลสกับพูดสวนไปว่าเราไม่มีเวลาขนาดนั้น แต่เมื่อทั้งคู่จ้องตากัน ความรู้สึกอัดอั้นทางเพศของเทเลสก็เริ่มแปรปรวน เพราะเธอต้องการใครสักคนที่จะมาทำให้เธอนั้นได้รู้จักกับความรักที่แท้จริง ทั้งสองคนจึงเริ่มจูบกันอย่างดูดดื่ม และลืมเหตุผลรอบกายไปโดยปริยาย ทุกๆอย่างมันรวดเร็วมากๆ จนเขาทั้งคู่ได้มีความสัมพันธ์กันในช่วงเวลานั้นเลย เช้าวันต่อมาเทเลสก็มาเปิดร้านของชำเหมือนปกติและทำตัวเนียนๆเหมือนเมื่อวานไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งในทุกๆวันความสัมพันธ์ของเทเลสและลอเรนซ์มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆลอเรนซ์จะรีบหนีจากที่ทำงานแล้วแอบเข้ามาหาเทเลสที่ชั้นบนจากประตูทางเข้าอีกด้านและเมื่อทั้งคู่เจอหน้ากันก็จะเริ่มแอบมีความสัมพันธ์ด้วยกันที่ชั้นบนทุกครั้งเลย ในส่วนของคาเมลขณะที่เขาคิดจะชวนลอเรนซ์ไปกินข้าวกลางวันด้วยกันลอเรนซ์ก็ปฏิเสธเขาซึ่งคาเมลก็ยังไม่รู้ตัวว่าเพื่อนสนิทของเขาคนนี้ได้แอบมาตีท้ายครัวและได้มาสมสู่กับภรรยาของเขาแทบจะทุกวันเทเลสเธอมีความสุขมากๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ผิดแต่เธอก็ไม่คิดที่จะสนใจเรื่องอื่นเลยนอกจากความรักและความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่นั้นคอยมอบให้กันซึ่งในวันนี้ทั้งสองคนก็ได้มีอะไรด้วยกันแบบรุนแรงมากๆจนประตูห้องของเธอแทบจะพังทะลุออกมาพอมาดามที่อยู่ชั้นล่างได้ยินเสียงอึกกระทึกคึกโครมที่ชั้นบนจึงตะโกนถามเทเลสว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเทเลสก็ได้ตะโกนตอบกับมาดามไปว่าเธอปวดหัวและอยากพักผ่อนมาดามก็เลยไม่คิดอะไร ซึ่งเทเลสเธอก็หัวเราะออกมาเพราะเธอสะใจที่ได้โกหกมาดามสำเร็จ และพอความสัมพันธ์จบลงเทเลสและลอเรนซ์ก็ได้แยกย้าย ตกกลางคืนเทเลสเธอก็เหม่อลอยอยู่ที่ริมหน้าต่างคาเมลขณะที่เขากำลังหลับอยู่ก็ฝันร้ายพอดีเลยตื่นขึ้นมาและบ่นกับเธอว่าทำไมถึงไม่มาเข้านอนซึ่งเธอก็ไม่ค่อยสนใจคำพูดคาเมลสักเท่าไหร่แต่ไม่นานเธอก็ดับไฟแล้วก็เข้านอนตามปกติ เช้าวันต่อมาคาเมลได้มาปรึกษากับลอเรนซ์ว่าพอจะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เทเลสรักเขามากยิ่งขึ้นพอลอเรนซ์ได้ฟังดังนั้นก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยบอกให้คาเมลรักเธอให้มากขึ้นก็พอ ตกดึกพอคาเมลกลับมาที่บ้านเขาก็ได้ลองมีอะไรกับเทเรสซึ่งความสัมพันธ์ในครั้งนี้แตกต่างจากที่เธอได้มีอะไรกับลอเรนซ์เพราะในช่วงไม่กี่อึดใจคาเมลก็ไม่มีแรงที่จะทำให้เธอต่อเพราะเขาเป็นโรคที่อ่อนแอมาตั้งแต่กำเนิดด้วยเหตุผลนี้เทเลสเธอก็เลยต้องค้างคาอยู่แบบนั้น วันต่อมาคาเมลได้บอกกับเทเลสว่าพวกเราจะย้ายกลับไปที่บ้านนอกเหมือนเดิมเทเลสเธอตกใจและถามกลับไปว่าทำไมพวกเราต้องย้ายออกไปจากที่นี่คาเมลได้ให้เหตุผลว่าเป็นเพราะเขาอยู่ที่นี่ก็เลยอ่อนแอมากขึ้นกว่าเดิมเพราะในเมืองมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเขาก็ได้ปรึกษากับแม่แล้วพอเธอได้รู้แบบนั้นเธอก็พูดขึ้นว่าฉันอยากจะอยู่ที่นี่ต่อแต่คาเมลไม่ฟังคำพูดของเธอและบอกว่าตัวเขานั้นเป็นช้างเท้าหน้าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามและคาเมลก็เข้านอนเลย ซึ่งเทเลสพอเธอฟังดังนั้นเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงจึงรีบแอบไปหาลอเรนในกลางดึกของคืนนั้นเพราะเธออยากจะหนีออกจากวงจรชีวิตแบบนี้พวกเขาทั้งสองคนก็เลยปรึกษากันซึ่งลอเรนเขาก็พอจะมีวิธีแก้ไขเรื่องนี้อยู่บ้าง เช้าวันต่อมาลอเรนได้พาคาเมลและเทเรสไปพายเรือเล่นที่ทะเลสาบด้วยกันซึ่งตอนแรกคาเมลเขาก็ไม่กล้าที่จะขึ้นเรือเพราะเขาว่ายน้ำไม่เป็นลอเรนก็บอกว่าไม่ต้องกลัวถ้านายตกน้ำเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองคาเมลเขาก็เลยยอมขึ้นเรือทั้งสามคนได้พายเรือเล่นและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานซึ่งลอเรนเขาก็เป็นคนพายเรือและเขาก็พายเรือไปเรื่อยๆจนเข้าไปในป่าลึก หลายชั่วโมงต่อมาลอเรนและเทเลสก็พายเรือกลับขึ้นฝั่งพวกเขาทั้งสองคนตะโกนบอกให้ทุกคนรีบมาช่วยตามหาคาเมลให้หน่อยเพราะเขาตกน้ำและจมน้ำหายไปซึ่งทุกๆคนที่อยู่แถวนั้นก็ตกใจจึงรีบกระโดดลงไปในน้ำเพื่อตามหาคาเมล ภาพก็ตัดมาที่มาดามเธอเสียใจและร้องไห้แทบจะเป็นบ้าที่ได้รับรู้ข่าวว่าคาเมลได้จมน้ำหายไปซึ่งเธอได้แต่บ่นภาวนาและขอให้ลูกชายของเธอยังไม่ตายและกลับมาหาเธอ เวลาล่วงเลยจะรุ่งสางท้ายที่สุดก็มีคนพบศพคาเมลซึ่งลอเรนก็ได้ไปดูศพด้วยตนเองและพอเขาเห็นศพคาเมลก็เสียใจจนแทบทำอะไรไม่ถูก ในเวลาต่อมาทุกๆคนก็ได้มาร่วมงานศพและจัดพิธีงานศพให้กับคาเมล เช้าวันต่อมามาดามเธอยังเสียใจและยังทำใจไม่ได้กับการตายของลูกชายเธอซึ่งเทเลสเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงจึงได้แค่เดินมาปลอบใจเธอ แต่มาดามเธอสติแตกไปแล้วเธอดุด่าและว่าเทเลสและพูดขึ้นว่าจริงๆเธอน่าจะสมควรตายไม่ใช่ลูกชายของฉันซึ่งเทเลสเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อเลยต้องปล่อยให้มาดามเสียใจและทำร้ายเธอ ตกดึกลอเรนก็ได้แอบเข้ามาหาเทเลสเพื่ออยากจะมีอะไรกับเธอแต่เทเลสเธอบอกให้กลับไปก่อนเพราะเธอไม่มีอารมณ์ในวันนี้ หลายวันผ่านไปมาดามเธอพอที่จะทำใจเรื่องคาเมลได้บ้างซึ่งเธอก็ได้ปรึกษากับเพื่อนๆของเธอที่เล่นโดมิโนด้วยกันและได้เข้ามาพูดคุยกับเทเลสและลอเรนเธอพูดกับเทเลสว่าการแต่งงานรอบสองกำลังจะเริ่มขึ้นซึ่งมาดามเธอขอให้เทเลสแต่งงานกับลอเรนเพราะอย่างน้อยมาดามเธอก็มองว่าเทเลสก็เหมือนกับลูกสาวของเธอและควรจะมีชีวิตที่ต้องเดินหน้าต่อไปซึ่งนั่นก็เข้าทางทั้งสองคนพอดีลอเรนและเทเลสจึงตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน เช้าวันต่อมาทั้งสองคนก็ได้แต่งงานด้วยกันซึ่งพิธีก็จัดที่โบสถ์แบบเรียบง่าย พอเสร็จพิธีงานแต่งทั้งสองคนก็ได้มาอยู่ด้วยกันอย่างใจหวังและในขณะที่ลอเรนเขากำลังอยากจะมีอะไรกับเทเลสในจังหวะนั้นเองภาพที่ติดตาอยู่ในหัวของเทเลสก็แวบขึ้นมาพอดีเป็นภาพที่คาเมลกำลังจมน้ำในช่วงเวลานั้นซึ่งที่จริงแล้วคาเมลเขาไม่ได้ตกน้ำเองแต่ลอเรนเป็นคนที่ผลักเขาตกน้ำและได้นำไม้พายฟาดซ้ำไปที่คาเมลหลายครั้งจนคาเมลเขาได้จมน้ำหายไป ซึ่งเทเลสเธอตกใจกับเหตุการณ์นั้นจึงผลักลอเรนและไม่อยากมีอะไรกับเขา จึงทำให้พวกเรารู้ว่าแท้จริงแล้วลอเรนกับเทเลสพวกเขาได้วางแผนที่จะฆ่าคาเมลตั้งแต่แรกอยู่แล้วจึงหลอกให้คาเมลไปล่องเรือที่ทะเลสาบด้วยกัน เช้าวันต่อมาเทเลสและลอเรนได้มานั่งผ่อนคลายที่สวนสาธารณะซึ่งมาดามเธอก็มาด้วยแต่มาดามเธอยังคิดถึงคาเมลลูกชายสุดที่รักของเธอตลอดเวลาแล้วก็ได้แต่พูดพร่ำพรรณนานึกถึงสมัยตอนที่คาเมลยังเด็กๆเธอเริ่มมีอาการเครียดมากขึ้นเรื่อยๆพอเทเรสเห็นดังนั้นจึงรีบมาปลอบเธอแต่มาดามเธอเริ่มเห็นภาพหลอนและเห็นว่าลูกชายของเธอนั้นได้มองมาที่เธอ มาดามเธอเริ่มมีอาการช็อกขั้นรุนแรงแล้วก็ได้สลบไปในเวลานั้นเลย ในเวลาต่อมาหมอได้บอกกับเทเลสว่าอาการของมาดามหนักมากเพราะเธอเป็นหลอดเลือดในสมองตีบตันเฉียบพลันอาการของมาดามเป็นอัมพฤกษ์ทั้งตัวและไม่สามารถพูดอะไรได้ซึ่งหมอก็ขอให้ทั้งสองคนได้ช่วยดูแลมาดามกันต่อไป ในทุกๆวันเทเลสเธอจะต้องคอยดูแลมาดามเหมือนเป็นเด็กอ่อนคนหนึ่งซึ่งที่เธอนั้นยังต้องทำดีกับมาดามเพราะเธอยังรู้สึกว่ามาดามมีบุญคุณกับเธออยู่บ้างแต่ในส่วนของลอเรนซ์พอเขาได้เห็นสภาพของมาดามลอเรนซ์เขาคิดอยากจะปล่อยให้มาดามนั้นได้แต่ตายจากโลกนี้ไปซะ ในวันหนึ่งขณะที่เทเลสเธอกำลังอุ้มมาดามเพื่อจะนำมาอาบน้ำในอ่างลอเรนซ์ก็ได้ชวนเธอทะเลาะเพราะไม่อยากให้เทเลสมัวแต่จะมาสนใจมาดามอีกทั้งคู่ทะเลาะกันจนเทเลสเธอถูกดึงตัวออกมาทั้งคู่มีปากเสียงและได้พูดถึงเรื่องการตายของคาเมลมาดามเธอได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเธอจึงรับรู้แล้วว่าสองคนนี้ได้รวมหัวกันฆ่าลูกชายของเธอแต่ในสภาพของเธอตอนนี้แม้แต่จะลุกออกมาจากในอ่างอาบน้ำก็ยังทำไม่ได้มาดามค่อยๆจมลงในอ่างอาบน้ำพอเทเลสเธอนึกขึ้นได้จึงรีบอุ้มมาดามขึ้นมา และพอลอเรนซ์ได้เห็นแบบนั้นเขาก็ยังไม่สำนึกแล้วแถมได้พูดทำร้ายจิตใจมาดามต่อซึ่งมาดามแกก็อยากจะพูดอะไรสักอย่างออกมาแต่แกก็พูดไม่ได้ เช้าวันต่อมาลอเรนซ์ได้ไปหาซื้อยาฆ่าหนูแบบรุนแรงที่ร้านค้าแห่งหนึ่งซึ่งพ่อค้าก็ได้แนะนำยาประเภทผงให้กับเขาและลอเรนซ์ก็ซื้อมาเพื่อจะนำมาทำอะไรสักอย่าง ในส่วนของมาดามเธอกำลังอยู่ที่ชั้นล่างคนเดียวเพราะเทเลสกำลังยุ่งยุ่งอยู่ที่ชั้นบน ในช่วงเวลานั้นเองมาดามเธอก็นึกอะไรบางอย่างออกพอดีเธอจึงใช้หมึกที่อยู่บนโต๊ะเริ่มเขียนอะไรบางอย่างไว้ที่พื้น หลายชั่วโมงต่อมาก็มีหญิงคนหนึ่งที่เคยมาเล่นโดมิโนที่นี่บ่อยๆจะมาซื้อของในร้านมาดามและได้เข้ามาที่ในร้านหญิงสาวคนนี้ได้เดินเข้ามาและตามหาเจ้าของร้านเธอได้ตะโกนเรียกคนเพราะเธอจะซื้อของซึ่งเทเลสเธอก็ตะโกนตอบรับมาจากชั้นบนว่าให้รอเธอสักครู่เธอกำลังจะลงไป ในจังหวะนั้นเองหญิงสาวคนนี้ตกใจแมวที่กระโดดผ่านหน้าเธอแล้วเหลือบไปเห็นข้อความบางอย่างที่พื้นพอดีข้อความนั้นเขียนสั้นๆไว้ว่าเทเลสและลอเรนซ์เป็นฆาตกรพอหญิงสาวคนนี้ได้เห็นข้อความเธอก็ตกใจจึงรีบวิ่งหนีออกจากที่นี่ไปโดยทันที สักพักเทเลสเธอก็ลงมาจากชั้นบนเธอก็สงสัยว่าทำไมผู้หญิงที่เพิ่งเข้ามาในร้านถึงรีบวิ่งหนีออกไปและพอเธอเหลือบมองไปที่พื้นเธอก็เห็นข้อความที่มาดามเธอได้เขียนเอาไว้ เทเลสเธอทำอะไรไม่ถูกและเธอก็เริ่มรู้สึกผิดจึงค่อยๆเดินเข้ามาหามาดามและได้พูดขอร้องกับเธอว่าฉันรักคาเมลได้โปรดให้อภัยฉันด้วยถ้ามาดามให้อภัยฉันจะยอมฆ่าตัวตายและจากไปอย่างสงบพอมาดามเธอได้ฟังดังนั้นเธอก็เหมือนอยากจะพูดอะไรสักอย่างแต่เธอก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกมาได้ สักพักลอเรนก็เดินเข้ามาแล้วก็ได้เห็นเทเลสกำลังสารภาพบาปและสำนึกผิดกับมาดามอยู่ ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกัน และทั้งคู่ก็จ้องตากัน จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทั้งสามคนกำลังมานั่งปิกนิกที่ริมน้ำเทเลสและลอเรนซ์พวกเขาทั้งคู่เริ่มรู้สึกผิดในสิ่งที่พวกเขาทำลงไป เทเลสเธอเอามีดเล่มหนึ่งออกมาจากในผ้า ในส่วนของลอเรนซ์ได้นำยาเบื่อหนูออกมาและได้ใส่ลงไปในแชมเปญอย่างประณีตลอเรนซ์ได้มองมาที่เทเลสในขณะที่เธอกำลังถือมีดและคิดอะไรสักอย่างอยู่ลอเรนซ์ได้พูดกับเธอว่าจัดการเลยพอเธอได้ฟังดังนั้น ก็ทิ้งมีดลงเพราะไม่กล้าที่จะใช้มันและเทเลสก็บอกให้ลอเรนซ์ดื่มยาเบื่อหนูก่อนแล้วเดี๋ยวเธอจะดื่มตามลอเรนซ์ไม่รอช้าเขารีบดื่มยาให้เธอดูเพราะเขารักเธอสุดหัวใจ ซึ่งเทเลส เธอก็ดื่มยาเบื่อหนูตามลอเรนซ์ไปด้วยเหมือนกันครับ มาดามแกก็มองอยู่ตลอดว่าทั้งคู่นั้นจะกล้าพอไหมที่จะปิดชีวิตตัวเองลง ทั้งสองคนลงไปนอนกอดกันด้วยความทรมานเป็นจังหวะเดียวกับที่ตำรวจกำลังวิ่งตามหาทั้งสามคนอยู่ ไม่นานนักเทเลสและลอเรนซ์ทั้งคู่ก็ได้ตายเพราะยาเบื่อหนูและจากโลกนี้ไปอย่างสงบ และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ